วันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับ ผมก็จะต่อไปหาสมพงษ์อุมวันครับวันนี้วันศุกร์นาทีของเขาที่จะมารายงานเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนครูนะครับเนี่ยทางรัฐบาลเขามีนโยบายในการที่จะ ช่วยลดนงลดหนี้ครูบาอาจารย์ตำรวจตำรวจอะไรประมาณนี้ มีไหมวันนี้ต้องฟังทางท่านสมพงษ์อุมวันครับ มาพร้อมแล้ว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมาฟังข่าวเพื่อนครูหน่อยกันแล้วกันนะครับก็พยายามจะไปรวบรวมมาให้ฟังนะครับล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของการติดตามว่าโรงเรียนขนาดเล็กที่จะควบรวมนั้นเป็นอย่างไรเรื่องงบอาหารกลางวันเพียงพอหรือไม่หลังจากที่น้ำมันนะครับขึ้นราคากันมากนะครับทางผู้แทนราษฎรก็เป็นห่วงเหมือนกันโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับท่านรองศาสตราจารย์สุรวาททองบุนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับได้อภิปรายปรึกษาหารือกับท่านนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรผ่านไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีข้อเสนออยู่สามเรื่องด้วยกันเรื่องที่หนึ่งก็ขอให้มีการจัดครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นไปตามเกณฑ์อัตรากำลังว ยี่สิบสาม นะครับซึ่งก็จากกรณีที่ว่านี้ก็หลังจากที่เปิดเรียนมาแล้วนะครับก็มีโรงเรียนจำนวนมากนะครับที่ขาดแคลนครูนะครับก็ทำให้ครู ไม่เพียงพอกับการเรียนการสอนนะครับบางครั้งบางโรงเรียนนั้นนักเรียนก็ได้ยืนเข้าแถวเคารพธงชาติกันเองพี่สอนน้องนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ขาดแคลนครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ เรื่องที่สองก็ขอให้ปรับอัตราค่าเดินทางของนักเรียนที่ถูกยุบควบรวมต้องเดินทางไปเรียนไกลบ้านให้เพียงพอนะครับโดยขณะนี้นะครับก็มีการจัดตั้งงบประมาณเป็นรายหัวซึ่งไม่เพียงพอโดยเฉพาะกรณีโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนน้อยนะครับก็ขอให้จัดตั้ง งบประมาณค่าจ่ายค่าใช้จ่ายพาหนะเดินทางเป็นรายเที่ยวแทนรายหัวนะครับเรื่องที่สามเสนอให้มีการปรับราคาอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนนะครับจาก ยี่สิบเอ็ด บาทก็ให้เป็น ยี่สิบห้า บาทเนื่องจากว่าราคาวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารขึ้นราคามากซึ่งราคาแพงทั้งแผ่นดินนะครับก็ทำให้ไม่สามารถประกอบอาหารหรือหาผู้รับจ้างได้อันนี้ก็เป็นเรื่องความห่วงใยที่ผู้ใหญ่นะผู้แทนราษฎรห่วงใยนะครับว่าจะต้องดำเนินการแก้ไขอย่างไรนะครับในส่วนของท่านอัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้กล่าวในรายการพุธเช้าข่าวสพฐสัญจรว่าปัจจุบันนี้ทุกฝ่ายก็เห็นตรงกันแล้วนะครับว่าในช่วงระยะเวลาสองปีที่เกิดปัญหาโควิด สิบเก้า ซึ่งก็เป็นจำนวนมากนะครับที่ทำให้หลายฝ่ายได้มีการถอดบทเรียนจาก การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งก็เห็นว่าวิธีการสอนก็มีหลากหลายวิธีที่เราค้นพบมีอยู่ห้ารูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น onsite ออนไลน์ on air on demand หรือ on hand นะครับนะและก็พบว่าในห้ารูปแบบนี้นะครับ onsite จะดีที่สุดสำหรับนักเรียนเพราะนักเรียนได้เรียนโดยตรงกับคุณครูนะและก็ยัง ในส่วนของการที่จะแก้ไขปัญหาตอนนี้นะครับทางโรงเรียนทุกฝ่ายก็ปฏิบัติตามแผนมาตรการหกหกเจ็ดได้อย่างชัดเจนนะครับก็ขอให้โรงเรียนต่างๆมีความพร้อมนะครับท่าน ดร.อภรณ์พินัสสาก็เป็นห่วงนะครับทางข่าวในพื้นที่บ้างนะครับน้องสมฤทัยพรประธานและน้องเอ็มออนส่งข่าวมาบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับก็ได้มีโรงพยาบาลธีรวัฒน์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มาร่วม ตรวจบริการสุขภาพดวงตาเพื่อคัดกรองต้อกระจกให้กับข้าราชการและประชาชนทั่วไปและผู้สูงอายุโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำหรับผู้มีสิทธิ์เบิกจากกรมบัญชีกลางนะครับก็ปรากฏว่ามีผู้มาใช้บริการทั้งหมดสามสิบสามคนนะครับและก็เข้ารับการรักษาต้อกระจกสิบหกคนนะครับครั้งต่อไปใครพลาดจากงวดที่แล้วนะครับก็ไปเดือนหน้านั่นแหละครับศุกร์ที่สิบเจ็ดเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็เตรียมตัวและไปจองคิวไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด สามต่อหนึ่งศูนย์ห้าสำนักงานสกสคนครพนมนะครับทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดเมื่อวานนี้พูดถึงการสมัครเป็นสมาชิก ชาปนกิจสงเคราะห์ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยหรือสสอคนะครับตอนนี้ก็มีมาอีกอันหนึ่งลักษณะเหมือนกันนะครับเป็นสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยสสชสอนะครับค่าสมัครก็ยี่สิบบาทค่าบำรุงยี่สิบบาทและก็เงินสงเคราะห์ล่วงหน้าอีก สี่พันแปดร้อย บาทรวมทั้งสิ้นก็ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาทต่อปีนะครับถ้าสมาชิกเสียชีวิตก็จะได้รับเงินค่าจัดการศพ หกแสน บาทเพราะนั้นก็คุ้มสำหรับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดตอนนี้มีท่านภูวินโพธิสาขาเป็นประธานอยู่นะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับมรณานุสติจากท่านดรเจริญพรคำจารย์สิงกลางมาบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับท่านผู้อำนวยการบุญธรรมสิทธิภาที่สูญเสียคุณพ่อลุนสิทธิภานะครับซึ่งขณะนี้ศพของคุณพ่อลุนสิทธิภาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาและก็จะทำการฌาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้านาทีสำหรับเพื่อนครูก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านผู้บริการบุญธรรมสิทธิภาด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมโรงเรียนเซนต์โยเซฟ
ครับต้องขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับ <coughs> รายงานห้าที่สลับเพื่อนครูวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ก็อย่างที่ท่านสมพงษ์ได้แจ้งแล้วนะครับว่า นะครับคุณพ่อลุนคุณพ่อลุนนะครับสิริรวมอายุเท่าไหร่ท่านบุญธรรม นะครับเก้าสิบเอ็ดปี เก้าสิบเอ็ด ปีหนึ่งเดือนเจ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเรียนเชิญพี่น้องนะครับส่งสักการคุณพ่อลุนเด้อ ถ้าผู้ใดบ่สะดวกนะครับก็ ที่บัญชีกรุงไทยเด้อเฮ็ดบุญนำเพิ่นเล็กๆน้อยๆก็ตามกำลังศรัทธา ธนาคารกรุงไทยสาขานครพนมบุญธรรมศิริภา เลขที่ สี่ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งแปดห้าเก้า เจ็ด นะครับผมลง เฟซบุ๊ก แล้วเด้อ ก็โอ้ยังโชคดีที่ผม เคยไปครั้งหนึ่งกับพ่อบุญธรรมไปเยี่ยมเพิ่น ไปเยี่ยมที่บ้านเกิดบัวใหญ่นะครับบ้าน หนองบัวโคกนะท่านเนาะหนองบัวโคกหนองบัวโคก นะครับวัดก็อยู่ใกล้ๆหันละผมก็ไปกับเพิ่นครั้งหนึ่งแล้วนะครับบ้านหนองนาโคกมันเป็นหนองบัวโคกบ้านหนองนาโคกตำบล โนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่นครราชสีมา นะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ my friend เราก็ท่านฉัตรชัยก็ติดงานบวชนะท่านเนาะติดงานบวชลูกชายสาธุอนุโมทนาเด้อท่านเด้อ บวชเรียบง่ายเนาะ <coughs> บ่ต้องจัดงานดีแล้วแหละท่าน บวชเสร็จก็บวชวัดศรีบุญเรืองนาทมแล้วก็ไปอยู่กับอาจารย์ศรีมาศเนาะสาธุสาธุห้อยบุญห้อยกุศลนำไปเด้อสำหรับผมก็คุยกับแม่บ้านแล้วนะครับก็จะเดินทางพรุ่งนี้เช้านะครับก็คงจะถึงโน่นบ่ายสองบ่ายสามนั่นแหละนะครับที่โคราชเนาะไปให้กำลังใจท่านบิ๊กบอสบุญธรรมสิทธิภาทีมงานเรานะครับ เอาละครับมาที่ปฏิทินโหราศาสตร์นะครับของ พันเอกสุชาติสุภาพประเสริฐวันนี้นะครับบอกว่า ตรงกับวันศุกร์แรมสิบสองค่ำเดือนหกปีขานจศหนึ่งสามแปดสี่คศสองศูนย์สองสอง วันนี้ดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเที่ยงจริงเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้ตามตำราบอกว่าห้ามประกอบการมงคล นะครับดาวจัดเกาะทลิโทฤกษ์และโคจรเข้าเกาะมหัทธโนฤกษ์เวลา สามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที วันนี้ห้ามตั้งศาลพระภูมิ นะครับความจริงเรื่องตั้งศาลพระภูมินี้เป็นเรื่องศาสนาพราหมณ์นำมาใช้ศาลพระภูมิที่ตั้งตามบ้านเรือนของบุคคลทั่วๆไปนิยมใช้พระชัยมงคล บางแห่งที่มีเนื้อที่มากๆเช่นสนามกอล์ฟหรือสถานที่กิจกรรมที่มีพื้นที่มากๆก็นิยมตั้งอีกสองศาล ก็คือศาลพระพรหมกับศาลตายายนะครับหรือที่เรียกกันว่าศาลเจ้าที่ซึ่งมีอยู่สี่เสาด้วยกัน ถือว่าเป็นสิ่งที่นิยมมาตั้งแต่โบราณกาลและสำหรับบางบ้าน ที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรถ้าในโครงการมีศาลพระภูมิประดิษฐ์ไว้แล้วไม่จำเป็นต้องนำศาลพระภูมิมาตั้งก็ได้นะครับข้อคิดวันนี้บอกว่าเพราะคนล้มมีวันลุกขึ้นได้ ผิดจากไม้ในป่าพนาสัน เป็นข้อคิด นะครับสำหรับรายการของเราก็มีข้อคิดดีๆนะครับมานำเสนอนะครับข้อมูลข่าวสาร นะครับทุกวันนะฮะหลังจากห้านาทีก็จะมีเติมเต็ม นะครับในเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ติดตาม นะครับก็รับรองว่าอัปเดตข้อมูล มาที่ Workpoint Today Workpoint Today วันนี้บอกว่ารัสเซียโทษชาติตะวันตกชี้มาตรการคว่ำบาตรเป็นเหตุทำให้เกิดวิกฤตอาหารโลก อนุทินชี้ชัชชาติแลนสไลด์สะท้อนประชาชนเชียร์คนทำงาน ส่วนภูมิใจไทยบุรีรัมย์ชนะยกจังหวัด <laughs> เอาใกล้เข้ามาแล้วนี่ นิวัฒน์ร้อยแก้วผู้ปกป้องแม่น้ำโขงรับรางวัลด้านสิ่งแวดล้อมระดับโลก Goldman Environment Environmental Prize นะครับ คนมีหลากหลายนะ ชัชชาติชัชชาติย้ำย้ายศาลาว่าการกรุงเทพมหานครไปทำงานดินแดงที่เดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับห้ามทุกเขตขึ้นป้ายจัดขบวน ต้อนรับอืมดีมากดีมากท่านสร้างมิติใหม่เนาะวัฒนธรรมใหม่วัฒนธรรมที่ทำงานอย่างเดียวใส่เสื้อท่านบอกทำงานทำงาน <laughs> เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วในท่านสมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคมใช่ไหมผู้นำเยอรมันกล่าวไม่ปล่อยให้ปูติน พาโลกกลับสู่ยุคใช้สงครามตัดสิน รัสเซียไม่มีสิทธิ์ขีดเส้นแดน ไม่มี ไม่มีสิทธิ์ขีดเส้นเขตแดนใหม่ มาโกสจูเนียร์ลั่นพร้อมปกป้องอธิปไตยฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ยันไม่ประนีประนอมกับจีนอ้าว อนุทินขอ ดับเบิลยู เอช โอ สนับสนุนวัคซีนเตรียมพร้อมรับมือฝีดาษลิงหลังนักท่องเที่ยวเดิน ทางเข้าไทยเพิ่มขึ้นโอ้เมื่อเช้านี้ดูคลิป จากพี่น้องสปป.ลาวนะที่ทำคลิปเขาบอกว่าโอ้ยค่าเงินกีบตอนนี้ตกต่ำไปเยอะเลยนะครับถึงสี่ร้อย สี่ร้อยกีบต่อหนึ่งบาทประเทศไทยนะฮะเพราะว่าไม่มีเงินไม่มีสินค้าส่งออกไปต่างประเทศนะครับแล้วก็มีแต่ซื้อกับซื้อว่าอย่างนั้นโอ้ยนะครับนี่ก็จะทำให้พี่น้อง ฝั่งชายแดนของเราในหลั่งไหลมาประเทศไทย โฆษกกรรมาธิการกิจการสภาชี้แจงสโมสรรัฐสภายังไม่เปิดใช้บริการยันไม่ใช่เงินภาษียันไม่ใช้เงินภาษีประชาชนเสียเปล่า หนึ่งมิถุนายนหนึ่งมิถุนายนนี้หนึ่งมิถุนายนนี้เริ่มผ่อนคลายมาตรการสบคย้ำพื้นที่เฝ้าระวังสูงสี่สิบหกจังหวัดห้ามเปิดสถานบันเทิงอาบอบนวด นะครับก็มีข่าวมานะครับเจริญพรคำจารย์เมื่อเช้านี้ส่ง ไลน์นะฮะเป็นข้อมูล เป็นข้อมูลจังหวัดไหนได้สิทธิ์ถอดแมสก่อนนะดูที่นี่ สำหรับจังหวัดที่จะได้ถอดแมสนะครับในที่โล่งแจ้งนะครับได้ก่อนที่อื่นกลางเดือนมิถุนายนหกห้าตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแบ่งตามโซนสี ควบคุมโควิดมีสองพื้นที่นำร่องดังนี้พื้นที่สีเขียวก็มีสิบสี่จังหวัดนะครับก็มีชัยนาท พิจิตรอ่างทองน่านมหาสารคามยโสธรนครพนม ลำปางอำนาจเจริญบุรีรัมย์ตราดสุราษฎร์ธานีสุรินทร์และก็อุดรธานี พื้นที่สีฟ้าสิบเจ็ดจังหวัดนะครับก็มีกรุงเทพมหานครกระบี่กาญจนบุรีจันทบุรีชลบุรีเชียงใหม่เชียงรายนครราชสีมานนทบุรีนราธิวาสปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์พังงาเพชรบุรีภูเก็ตระยองสงขลาอ้าวนะครับนครพนมของเราก็สีเขียวด้วยนะนะครับที่ลงแจ้งแต่โอ้ยนะครับพูดถึงแล้วก็เอาไว้ดีที่สุดละเนาะ นอกจากนั้นแล้วนะครับทางวันนะครับช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับข่าวช่องวันก็ทำอินโฟกราฟิกบอกว่ากรุงเทพติดอันดับเมืองที่คนทำงานหนักเกินไปนะครับอันดับหนึ่งก็มีดูไบนะครับหรือว่า ยู เอ อี ยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับสองฮ่องกงอันดับสามกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียอันดับสี่สิงคโปร์อันดับห้ามอน มอนเตวิดีโออุรุกวัยอันดับหกญี่ปุ่นโตเกียวอันดับเจ็ดนี่ไทยเราก็ติดด้วยนะครับกรุงเทพมหานคร สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับแปดเคปทาวน์แอฟริกาใต้อันดับเก้าลิสบอนโปรตุเกสอันดับสิบบูดาเปสต์ฮังการีนะครับถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานที่ทำงานมากกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงต่อสัปดาห์เปอร์เซ็นต์สูงก็สะท้อนให้เห็นถึงเมืองที่มีคนทำงานล่วงเวลามากขึ้นนะเรียกว่าทำงาน โอ ใช่ไหมทำงาน โอ ที เนาะนะครับอ้าว นะครับอันนี้ก็ที่เจริญพรส่งรายไปนะครับมาที่ The Standard นะครับเพจ The Standard เพจ The Standard บอกว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับได้มีการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลครั้งแรก นะครับซึ่งขณะนั้นมีพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์หรือว่าหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีส่วนพรรคฝ่ายค้านนะครับที่สำคัญก็มีพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่มีนายควงอภัยวงศ์เป็นผู้นำโอ้ นะครับแต่ก่อนก็มีเหมือนกันเนาะ เเป็นอดีตข่าวเล่ามา นายกรัฐมนตรีร่วมเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ผู้ร่วมประชุมนิกเกอิฟอรัมนะครับไปญี่ปุ่นแล้วท่านนายกเนาะเอาต่างบ้านต่างเมืองนะครับไปหาผลประโยชน์มาสู่ประเทศชาตินะครับเอาความรู้เข้ามา บี ที เอส นะครับเตรียมไปทำเนียบขาวเพื่อพูดคุยกับโจไบเดน นะครับเรื่องความรุนแรงและการถูกเหยียดเชื้อชาติที่เกิดขึ้น กับชาวเอเชีย กองสลากเตรียมเปิดขายสลากดิจิตอล ราคา แปดสิบ บาท ห้า ล้านฉบับผ่านแอปเป๋าตัง สอง มิถุนายนนี้เออ มันจะซื้อขายกันยังไงเนาะก็เอาเอาก็ลองดูนะฮะอยากจะซื้อเหมือนกันแหละถ้าแปดสิบ บาทเนี่ยนะครับ แลกเงินเยนให้พร้อมนะครับญี่ปุ่นเตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งในรอบสองปีตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับประเดิมด้วยกรุ๊ปทัวร์ก่อนตอนนี้กรุ๊ปทัวร์เนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสนะใช่ไหมท่านนายกอำพันธ์นะครับยิ่งอะไรนะที่ที่ท่านผอ.อำพันธ์ลงมายิ่งยิ่งเจริญทัวร์ใช่ไหม นะครับก็เริ่มแล้วนะครับก็ดีเหมือนกันเนาะดีเหมือนกัน ก็จะทำให้เราได้ เปิดหูเปิดตาเนาะมาที่ The Standard Pop นะครับ The Standard Pop บอกว่าส่องสิบสองเทศกาลสิบสองเดือน หนึ่งในนโยบายสองร้อยข้อของชัชชาติผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนใหม่คนทำงานมกราคมเทศกาลดนตรีในสวนกุมภาพันธ์เทศกาลดอกไม้แห่งความรักมีนาคมเทศกาลหนังสือกรุงเทพเมษายนเทศกาลอาหารฮาลาล หลังอาทิตย์ลับขอบฟ้าพฤษภาคมเทศกาลผลไม้ไทยมิถุนายน Price Month นะครับกรกฎาคมเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพสิงหาคมเทศกาลวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันยายนเทศกาลงานครับตุลาการเทศกาลแข่งเรือกรุงเทพพฤศจิกายนเทศกาล สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด Shopping Paradise Festival เดือนธันวาคมเทศกาลแห่ง แสง ของขวัญกรุงเทพ Bangkok Winter Illumination โอ้นี่ก็เป็นนโยบายนะสิบสองเทศกาลสิบสองเดือนนะครับของท่านชัชชาติเนาะ อ้าวก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่เรามาเติมเต็มนะครับสำหรับเพื่อนครูห้านาทีนะครับ เอฟ ซี ของเราที่ ได้ติดตามนะครับวันนี้ก็คงจะปิดท้ายนะครับด้วยข้อคิดของคุณพี่สมยศนะครับบอกว่าบางครั้งเราก็ไล่หาความสุขว่าอยู่ไหนจนลืมไปว่าไม่มีทุกข์ในตอนนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ สวัสดีสุขสันต์วันศุกร์จิตใจที่ดีงามย่อมนำแสงสว่างมาสู่ชีวิตสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นรวยแล้วก็ขอให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้น นะครับเพราะชีวิตคือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน กัลยาณมิตรคือของขวัญล้ำค่าที่ต้องรักษาไว้ด้วยความจริงใจ นะครับด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวันพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ